สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้มาพับถุงช่วยพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถุงเราก็ปั๊มไว้แล้วอ่ะ
พับเสร็จก็ยื่นมาพ่อจะได้รีดต่อ
นี่ มันจะ ใช้ของปั๊มมันก็ เป็นหมึกนะคะซื้อมาค่ะ อันนี้เป็นถุงแก้วนะคะ ทำกล้วยฉาบค่ะ วิธีการทำ นี่
พับถุง
เราปั๊มไว้เยอะมันก็เยอะอีกนะคะนี่ เพราะว่า ป้ายเนี่ย ก็คือจะเป็นฉบับของ มันจะชื่อว่าฟ้าใสกล้วยยิ้มนะคะแต่ว่าที่แท้จริงมันก็จะมีรูปเผือกกับรูปกล้วยนะคะเพราะว่าอาชีพหนูขายกล้วยกับเผือกค่ะ มันจะมีแบบหวานกับแบบไม่หวานอันละ10 บาทค่ะ แต่ถ้าจะปั๊มหมึกแล้วมันก็ ที่นี่นะคะ มันจะปั๊มไม่ออกเท่าไหร่ค่ะมันต้องกดลงแรงๆนะคะเวลาปั๊มมันจะปั๊มยากใช้เวลานานอยู่นะคะกว่าจะได้มันต้องเยอะค่ะ นี่ เยอะมาก กว่าจะทำได้นะคะ ต้องทำ ก็คือ ต้องทำช่วยกันค่ะ แต่ว่าที่ปั๊มมันมีอันเดียว ก็เลย
ไม่ปั๊มหมดแล้วแค่พับตอนนี้
แต่ตอนนี้ปั๊มหมดแล้วนะคะ
พับมายื่นมาให้พ่อ
ตอนนี้พับนะคะ อันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันสีจาง หมึกไม่ออก อันนี้เราพับไว้ก็เพื่อว่าจะขายของได้เงินตั้งเยอะแล้วก็ไปหาซื้ออะไรได้อะค่ะ ส่วนนี้อ่ะที่เราทำไว้ก็คือ ขายของให้ได้เงินนะคะ อันที่เราทำไว้แล้วมันก็จะทำแบบนี้มันยังไม่ได้กลับคืนสู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องพับเก็บด้วยค่ะแต่ยังไม่ได้พับนะคะแล้วก็พับไว้แบบนี้ค่ะเอาเสร็จออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไปกรอก ตอนต่อไปจะเป็นการ กรอกขนมนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กรอกนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ยังพับถุงอยู่ค่ะ
พับมายื่นมาช่วยกัน
นี่ อันนี้มันมีสี คุณพ่อคะ อันนี้มันจะมีสีซ้ำกันหน่อยนะคะสองอันนี้
นะ ได้ไม่เป็นไร การร้อน
เพราะคุณพ่อเป็นคนทำและหนูก็ เป็นคนอธิบายให้ บรรยายให้ทุกคน ฟังนะคะเพราะว่า ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าการทำมันจะเป็นแบบไหนเพื่อเอาไปขายได้เงินนะคะแต่หนูทำเป็นแบบ ห่อหนึ่ง10 บาทแต่ถ้า12ห่อมันจะ ถ้าโหลหนึ่งก็12อันนะคะในถุง ใหญ่ ถ้าขาย2โหลก็จะเป็น200ถ้า10โหลก็ 1,000 นะคะ20โหลก็ ตอน ขอเอาไปนะคะจำไม่ได้ค่ะแต่ว่า ขอแค่ว่าเรารู้แค่ว่าการพับถุงเป็นยังไงนะคะ เราก็จะสอดเข้าไป เหมือนแบบนี้แต่ต้องล้างมือก่อนนะคะหนู ล้างแล้วค่ะ นี่ทำสอดเข้าไปแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดอีกมือนึงเข้าไปแล้วก็มันต้องทำแบบ นี้ตรงนี้ ก็คือพับปากให้มันเหมือนปากเป็ดนะคะ แล้ว ตอนต่อไป ก็ พอทำแบบนี้แล้วเขาก็จะพับลงมาพับปากเป็ดลงมาเข้าหากัน นะคะที่มันเป็นแบบนี้แล้วทีนี้เราก็พับลงมาหากันนะคะแบบนี้และทีนี้ ก็ ต้องให้มันเท่ากันพับแบบล่างอีกนะคะแล้วก็ติดกาวค่ะใช้เทปติดกาวต้องเป็นเทปใสนะคะถึงจะติดได้ อ่ะ ต่อไปก็ จะ พับเก็บแบบนี้ละค่ะก็เสร็จแล้วมันเป็นแบบนี้แต่ยังไม่ได้พับเก็บนะคะพับเก็บมัน ยังไม่ได้ทำค่ะ นี่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะยังไม่ได้พับเก็บใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่
นี่แหละใช่เลย เพราะหนูดูไม่ออก แต่หนูเดาเอาไปว่า อันนี้ ยังไม่ได้
อ๋อ
พับ
อันนี้พับแล้วอันนี้พับแล้ว
นะคะ พับแบบว่า พับอันที่ว่ามันพับเก็บอะเขาเรียกว่าพับเก็บนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาพูดเท่าไหร่นะคะ
แต่ก็พูดไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ไม่ได้เตรียมตัวมาเยอะนะคะ
พูดไปเรื่อยๆ
เวลาเราขายของนะคะ เราขั้นตอนแรกมันยาวหน่อยนะคะ ขั้นตอนอ่ะ อันนี้เราตอนนี้วันนี้เราทำกล้วยฉาบนะคะ มีคนสั่งนะคะ
อืม
สั่งเยอะอยู่ ต้องไปส่งหลายที่เลยค่ะ ทั้งที่อื่นบ้าง บ้านอื่นบ้าง เขาก็สั่งไปนะคะ เพราะว่าเนี่ย พอเริ่มขายมาเป็นวันแรกก็มีคนมาซื้อเยอะแล้วนะคะ บางคนถ้าคนไหนสั่ง10 โหล โอ้โห ต้องจ่ายเงินมา 1,000 บาทแน่ค่ะ จ่ายเงิน 1,000 บาท 10 โหลเนี่ย มันทั้งหมดก็เล่าไปแล้วนะคะ ว่ามันมี12 อันใน1โหลใน1โหลมี12 อันนะคะ <coughs> อันนี้สบายค่ะ วันนี้มันหนาวนะคะ วันนี้หนาวมาก ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าส่วนคุณแม่ก็คลุกขนมอยู่ค่ะ คลุกขนมกล้วยฉาบนี่แหละค่ะ เพื่อจะขาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันเสาร์อ่ะ เป็นวันเสาร์นักเรียนทุกคน หนูก็ไม่รู้นะคะว่าครับ เพราะว่าโรงเรียนหนูอ่ะ ปกติแล้วมันจะเรียนไม่ครบภาคนะคะ แล้วทีนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอ่ะ ในวันเสาร์นั้นน่ะ หนูไม่ได้ไปแล้วนะคะ เป็นวันลอยกระทงค่ะ
จะไปขายของเหรอ
หนูจะไปขายของค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็พับใบเตย เตรียมเป็นดอกกุหลาบนะคะ พับใบเตยไว้เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็เตรียมใส่กระทงนะคะ ถ้าคลิปกระทง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ถ้าคลิปกระทงอ่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดี
ยังไม่ลาค่ะ
เอ้า ยังไม่ลา
ให้มันได้20 นาที
โอ้โหเอายี่ถ้าเอาอีก
ไปเรื่อยๆไง
นิดนึง
พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ก็พับไปเรื่อย
นี่
มันจะได้ไม่เหนื่อย
เวลาพับมันก็ยาวนานนะคะ วันเสาร์ก็ไม่ได้มาโรงเรียน วันอาทิตย์ก็ไม่ได้มาโรงเรียน ใกล้ถึงแล้วค่ะ เดือนนี้แหละค่ะ เป็นเดือนวันลอยกระทงนะคะ อ๋อทุกคน อ่ะยังรู้ทุกท่านยังรู้อยู่ไหมคะว่า วันลอยกระทงมันมีเพลงวันลอยกระทงอยู่ไม่ใช่เหรอคะ แต่หนูก็ลืมไปแล้วนะคะเพราะว่า หนูเคยร้องตอนอนุบาลค่ะแต่ว่าทีนี้หนูฝึกร้องแล้วทีนี้หนูก็จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ตอนที่ร้องมันจะยาวอยู่นิดหนึ่ง แต่หนูก็ร้องไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าร้องได้แต่คำเดียว หนูว่าจะร้องให้อาจารย์ผู้ชมฟังอยู่แต่ว่า กลับลืมไปซะแล้ว ไม่ตั้งตัวเลยค่ะยังไม่ได้ตั้งตัวมาเลยค่ะว่า จะร้องเพลงแต่ว่าหนูว่าจะร้องเพลงให้ฟังแล้ว วันเพ็ญเดือน12
<laughs> ร้องสิ
หนูจำไม่ได้ค่ะ
เพ็ญเดือน12น้ำในคลองเหรอ <laughs>
<laughs> เอาล่ะ วันนี้ เป็นวันดีนะคะอาจมีคนสั่งเยอะอยู่ค่ะขนมพวกนี้ ถ้าหนู ไป ขายกระทงหนูจะไปขาย ในวัดพระธาตุนะคะ เพราะว่า ตรงที่ใกล้ๆน้ำโขงใกล้ๆตลาดลาวค่ะ ตรงใกล้ๆตลาดลาวหนูจะ ไปขายอยู่ตรงแถวๆนั้นแหละ เพราะว่า
กระทงอันละกี่บาท
กระทงอะไร20 บาทค่ะ
เหรอ
20 บาทอ่ะ20 บาทแล้วก็ ถ้าจะขายเป็น10 บาทมันจะไม่แพงนะคะ เอา 20เลยค่ะ
อืม เหรอ
ค่ะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาพูดเยอะหรอก หนูก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
พูดไปเลย ตามเสือเจ้าของช่องเนาะ
พอหนูได้
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะชื่อช่อง
ฟ้าใสไทนครค่ะ
ปัดเธอ จำได้ในรูปโปรไฟล์เป็นรูปอะไร
เป็นรูปคุณแม่กับหนูค่ะเพราะว่าในช่องนี้จะมีแต่ ในช่องของหนูว่ามันจะมีช่องแม่รวมด้วย
อ๋อรวมกันทำด้วยกันเหรอ
ค่ะของพ่อมัน อีกช่องหนึ่งอ่ะ
พ่อช่องอะไรพ่อ
ริมคนริมโขง Channel
ปัดโธ่
<laughs> แม่กับหนูเอาชื่อเดียวกันเลย
ช่อง ช่องเดียวกัน
ค่ะช่องเดียวกันแต่ชื่อก็ซ้ำกันนะคะเพราะว่า เอาชื่อหนูนี่แหละค่ะ ถ้าอยากรู้ก็พิมพ์ ถ้าอยากรู้ทุกเรื่องที่หนูทำคลิปอะก็พิมพ์ว่าฟ้าใสไทยนครนะคะถ้าใครอยากดูช่องหนูค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนน้องฟ้าก็เข้ามาชม ฮ่าฮ่าฝากถึงเพื่อนด้วย
ค่ะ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 
ฮ่าฮ่า
อันนี้อยู่ในบ้านนะคะวันนี้หนาวมาก
อืม
หนูใส่เสื้อ3ตัวเลยนะคะ ตอนนี้ลมก็ยังแรงอยู่นะคะแต่ว่าหนูอยู่ในบ้านบ้านหนูทำมาจากไม้นะคะแต่ประตูเป็นเลื่อนๆ
ตู้กระจกใช่ไหม
ประตูกระจกเลื่อนมีผ้าม่าน ยาวๆอันสีไข่อะ
อ่า
สีเขียวหมดเลยนะคะผ้าม่านแล้วแต่แม่เลย
อ๋อ
แล้วแต่แม่คนเดียวผ้าม่าน แต่ถ้าม่านกันห้องอ่ะมันจะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นการตามใจของพ่อ ของหนูมัน ไม่มีอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้นอนเตียงนะคะบ้านหนู
นอนที่นอนธรรมดาเลยใช่ไหม
ค่ะเวลาหนูนอนแล้วหนูจะกิ้งตกค่ะ พ่อก็เหมือนกันค่ะ พ่อนอนพลิกไปพลิกมา หนูก็เหมือนกันแต่แม่ แต่ถ้าหนูนอนอยู่ในที่นอนอ่ะเวลานอนแล้วไม่ค่อยจะฝันนะคะ
เหรอ
ไม่เคยฝันเลขเลยอ่ะ
อ่ะ ไม่พูดเลย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลืมเลย ก็วันนี้ หนูไม่เคยฝันถึงเรื่องอะไรเท่าไหร่เพราะว่า เวลาหนูฝันแล้วอ่ะ มัน ก็จะ นอนไม่สนิท เพราะเวลาหนูฝันแล้วอ่ะหนูจะละเมอ หนูละเมอพูดไปเรื่อยเลยค่ะเพราะว่าพ่อหนูบอกว่า หนูอะละเมอด้วยค่ะตอนนอนนะเวลาฝัน
เหรอ
แม่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าพ่อ
ทำไมไม่พับแบบแล้วก็ยื่นมาให้พ่อ พับด้วยสิ
อ๋อพับ
พับก้นมันนะ
หนูเป็นดารานะคะ
เจ้าของช่องเนาะ เป็นช่องเด็กและช่องผู้ใหญ่ ปนกัน
ค่ะ
บางทีก็เป็นช่องผู้ใหญ่เลย เด็ก
บางทีที่เป็นช่องผู้ใหญ่ ทั้งหมดเลยก็พ่อนั่นแหละค่ะของพ่อช่องพ่อผู้ใหญ่หมดเลย ในครอบครัวหนูก็มีแค่3 คนนะคะ มีแค่พ่อกับแม่เพราะครอบครัวเล็กค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้ว คุณแม่ก็ กำลังจะ คุณแม่เนี่ยทำ2 งานเลยนะคะตอนนี้เพราะว่า ทั้ง เอาใบเตยมาพับเป็นดอกกุหลาบนะคะมันมีอีกช่องหนึ่งนะคะแม่หนูดูอีกช่องหนึ่งที่ว่าพับดอกกุหลาบ แล้วเวลาแม่ฝึก แล้วหนูฝึกแม่หนูฝึกแม่ บอกว่าพิมพ์เข้าไปในลอยกระทงแต่หนูก็ ทำคลิปอื่นนะคะอุ้ยเดี๋ยวมานะคะแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะคะ3 ทุ่มแล้วนะคะอันนี้ตอนนี้2 ทุ่มนะคะ
อีกแป๊บนึง เดี๋ยวเตรียมลงไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวจะไปกินลงไปกินข้าวแล้วนะคะเหลืออีก4 นาทีอ่ะเดี๋ยวบอกคุณเดี๋ยวถามคุณพ่อก่อนเหลือกี่นาทีนะตอนนี้
4 นาที
เอาดูใหม่สิ ดู
เหลืออีก3 นาที
เหลืออีกเท่าไหร่อะ
3 นาที
เอารอก่อนรอก่อนนอนรอ ไอ้ถุงพวกนี้อ่ะมันก็เยอะนะคะ ถ้าจะพับมันพับนานนะคะนี่ค่ะอันนี้หมดแล้วนะคะ
จะเปื้อนจะเปื้อน
เดี๋ยว
อย่าไปลื้อมัน
ไม่รื้อหรอกไม่รื้อหรอกอันนี้ค่ะนี่ แค่ล้มเฉยๆค่ะ อันที่ว่ามันเข้มๆที่สุดเลยที่ว่าเป็นถุงอ่ะ จะมีอยู่3อันนะคะ อ้าว อีกอันนึงทำไมเป็นอย่างนี้ลูกกล้วยคะ คุณพ่อคะดูให้หน่อยค่ะ ทำไมลูกกล้วยมันเป็นอย่างนั้นคะ
อ๋อไม่เป็นไรมันเลอะ
เป็นก้อนเลยอ่ะ
มันเลอะใส่กันนะสิโอ้ยเสียหายเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณพ่อคะเหลืออีกกี่นาที
อีก2 นาที
อ้าย จะได้กินข้าวแล้ว แต่หนูอยากให้ถึงวันเสาร์ดิเร็วๆอ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้หนูก็ไปเรียน ช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวอะคะ เหลืออีกกี่นาทีคะพ่อ
ไม่ต้องถาม
วันนี้ ขอให้ทุกคน ไม่มีการป่วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อืม
ยังไม่หมดนาทีคะ
ไปลงไปเตรียมไป
วันนี้ขอ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเตรียม
ไปแล้วค่ะ